สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ดูเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพ ในตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าเราได้เริ่มเห็นเรื่องราวเพิ่มเติมแล้วถูกไหมว่าเฮ้ยแร็กนาร็อกเนี่ยจริงๆอ่ะมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังก็ได้นะครับ โดยเรื่องราวตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเราจะเจาะกันไปที่เรื่องราวของบรุนฮิลนั่นเองนะครับ ตัวของบรุนฮิลเองเนี่ยเป็นคนเสนอให้เหล่าเทพนั้นจัดการแข่งขันแร็กนาร็อกขึ้นมา แต่แรกเดิมทีแล้วเนี่ยเหล่าเทพจะมาโหวตกันเฉยๆว่าจะทำลายมวลมนุษย์ทิ้งดีไหมนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยบรุนฮิลก็ได้ขัดขึ้นมา อยากให้มีการประลองเกิดขึ้นเพื่อให้โอกาสมนุษย์นั่นเอง ถ้าหากมนุษย์สามารถชนะการประลองนี้ได้ มนุษย์ก็จะรอดจากการถูกทำลายล้างนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าบรุนฮิลเนี่ยคงจะรักมนุษย์มากๆ แล้วก็ไม่อยากให้มนุษย์เนี่ยต้องถูกทำลายไปโดยที่ไม่มีโอกาสได้จะสู้ แถมยังได้เย้ยหยันเทพเจ้าด้วยว่าเทพเจ้าเนี่ยป๊อตหรือเปล่าไม่กล้าที่จะสู้กับมนุษย์นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยการแข่งขันแร็กนาร็อกก็ได้เกิดขึ้น ซึ่งบรุนฮิลก็พยายามอย่างสุดความสามารถในการที่จะเลือกมนุษย์มาเป็นตัวแทนการต่อสู้ รวมไปถึงเลือกเหล่าวาคิลี่เข้ามาทำโวลุนประสานวิญญาณให้กับมนุษย์กลายเป็นเทพศาสตราทำให้มนุษย์นั้นสามารถต่อสู้กับเทพเจ้าได้ แต่เรื่องราวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยหรูอย่างเดียวนะครับ เพราะบรุนฮิลเองเนี่ยอาจจะมีความต้องการแฝงอยู่นั่นเอง โดยความต้องการแฝงอันนี้นั้นได้เปิดเผยออกมาในตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เองเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าใช่หรือเปล่า แต่ก็มีแนวโน้มสูงมากๆ บรุนฮิลเองเนี่ยนะตามตำนานเนี่ยจะมีคนรักอยู่คนหนึ่งนะครับชื่อว่าซิกฟรีดนั่นเองเป็นอัศวินผู้ปราบมังกร แต่ดูเหมือนว่าซิกฟรีดในเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพเนี่ยตัวของเขาจะเป็นครึ่งคนครึ่งเทพ และตัวของซิกฟรีดเองถูกกักขังเอาไว้ในส่วนล่างที่สุดของนรกเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เข้าไปยากที่สุด และนอกจากนั้นเองเนี่ยยังถูกปกปักรักษาโดยอสูรทั้ง เจ็ดสิบสอง ของโซโลมอนด้วย นั่นเท่ากับว่าซิกฟรีดเองเนี่ยต้องไปก่อเรื่องหรือว่าเป็นปัญหาอะไรต่อสวรรค์อย่างแน่นอน เขาถึงได้ถูกกักขังไว้หนาแน่นขนาดนี้นะครับบรุนฮิลเองเนี่ยจากตอนล่าสุดได้ถูกถามโดยพระพุทธเจ้านะครับว่าเรื่องราวการสร้างแร็กนาร็อกขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับแฟนเก่าของเธออย่างซิกฟรีดหรือเปล่า ซึ่งตัวของบรุนฮิลก็ตอบว่าไม่นะครับตรงนี้เองเนี่ยแสดงท่าทีให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าบรุนฮิลเนี่ยไม่ได้เห็นซิกฟรีดเป็นคนรักเก่าเลย แต่ยังคงรักซิกฟรีดอยู่นั่นเองทำให้เมื่อพระพุทธเจ้าถามออกมาเนี่ยบรุนฮิลโชว์ปฏิกิริยาแบบเป็นออร่าด้านลบออกมาแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนและโดยปกติแล้วเราจะไม่ได้เห็นบรุนฮิลเนี่ยทำกิริยาแบบนี้ใส่พระพุทธเจ้าเลยนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าจริงๆแล้วแผนการที่แท้จริงของการจัดแร็กนาร็อกขึ้นมา มันคือการช่วยซิกฟรีดออกมาจากขุมนรกที่อยู่ใต้สุดต่างหากนะครับและบรุนฮิลอย่างเงี้ยแปลว่าเป็นตัวร้ายหรือเปล่านะครับผมมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะว่าแต่แรกเดิมทีแล้วนะหากเรามองกันดูเนี่ยพระเจ้าต้องการจะทำลายมนุษย์อยู่แล้วนะครับบรุนฮิลเนี่ยอาจจะเข้ามาให้โอกาสมนุษย์ในการต่อสู้ถูกไหม แต่ในการให้โอกาสนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ได้รับผลประโยชน์ด้วยเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ win-win ก็ได้ ก็คือมนุษย์เนี่ยก็มีโอกาสที่ได้ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ในขณะเดียวกันนี้เองซิกฟรีดก็มีโอกาสถูกช่วยให้รอดออกมาได้ ก็เหมือนบุนฮิลเนี่ยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้แปลว่าโหบุนฮิลหลอกใช้มนุษย์ เพราะต่อให้บุนฮิลเนี่ยไม่ได้จัดแร็กนาร็อกขึ้นมา ยังไงมนุษย์ก็ต้องถูกจัดการอยู่ดี แล้วก็ถูกจัดการโดยไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้ด้วย การที่บุนฮิลเนี่ยเข้ามาให้โอกาสมนุษย์ต่อสู้ ผมก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่แฟร์ดีนะครับ แล้วก็อาจจะ win-win ก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งมองไปว่าบุนฮิลเป็นตัวร้าย มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ แต่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งออกมาในตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด เอง เดี๋ยวถ้ามันมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆ หรือว่าเรื่องราวอื่นๆมาอีกเนี่ย เราจะรีบเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันเลยนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้รายการ Manga World ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ